โอเคครับผมนี่เป็น GPX Demon 150 GR นะครับผมคันนี้นะครับปี 20 นะครับ ใหม่จริงๆนะครับผม วิ่งมา 8,000 โลครับนี่ฮะดอกยางนะครับ แต่เขาบอกนะครับคันนี้สวยจริงๆครับผมดูได้เลยครับ จะเป็นสีดำนะครับ มีติ๊กเกอร์แดงตัดนะครับผม สวยมากครับสวยมากจริงนะครับผม ปีล่าสุดนี่เองครับนี่ฮะ เดิมๆนะครับ เดิมเลยครับ นี่ฮะ สภาพของเขา ใหม่ครับใหม่ ดูได้เลยครับเนี่ย สเตอร์เนี่ยครับสเตอร์ยังขาวจั๊วอยู่เลยนะฮะ ดูครับ ขาวมากนะครับ โอเคไปดูดอกยางหลังครับ นี่ฮะ ลึกอยู่เลยนะครับ ลึกนะครับเนี่ย โอเคครับเราไปดูชุดสีกันเลยนะครับผมไล่กันไป นะครับผมไล่ไปครับนี่ฮะ โชว์ข้างในนะครับ ใหม่อยู่เลยครับปี20นะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับถือวิ่งไม่เยอะนะครับเนี่ย ดูตัวทงตัวถังเนี่ยครับ เงาวับอยู่เลยนะครับเนี่ย สวยครับ สวยเลยนะครับ ไม่มีล้มนะครับมีเพียงรอยใช้งานเล็กๆน้อยๆครับ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ดูได้เลยครับเนี่ย เงาสะท้อนตัวผมเลยครับเนี่ย นะครับดูเครื่องครับห้องเครื่อง นะครับผม ใหม่ครับ ล้อหน้าครับ เขาจะให้เป็นโช้คหัวกลับมาแล้วนะครับ upside down โช้คนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับจะมีเป็นลายพาดมานะครับผมแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ Sport Luxury Edition นะครับ นี่ฮะ ไฟหน้าใสกิ้งนะครับผมใสมาก นะครับ ดูได้เลยครับความสวยของเขา ครับชิวเชลใสหมด นะครับ ดูล้อข้างนี้บ้างครับ นี่ฮะ ชุดสีฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปให้ดูนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ ตัวเดมอนมีสติกเกอร์ลอกนิดนึงนะครับ เป็นสติกเกอร์สีแดงลอกนะครับผม นอกนั้นก็สวยจริงๆครับดูครับโดยรวมนะผมจะถอยมาให้ดู นะครับผมโอเคเข้าไปใกล้ๆดูกันต่อนะครับถังฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฮะ เงางามครับ เครื่องฝั่งนี้ครับ โอเค เนี่ยโช้คครับ ครบนะครับเดิมครบหมด นะครับผมนี่ฮะสเตอร์ ผมหยอดน้ำมันโซ่ไปนะครับ โอเคครับผม ดูกันไล่ไปข้างบนครับ หางข้างบน เนี่ย สวยครับ โอเคครับผมเรา ดูหน้าไมล์ครับ 8,300 โลครับผม 8,300 โลนะครับปี20นะสวยครับ นี่ฮะสตาร์ท เดินเบายังนิ่งๆครับ 1,000 ถึง 1,500 รอบประมาณนี้ประมาณ 1,200 รอบครับประมาณนะครับ นิ่งๆเงียบ นะครับผม เดิมนะครับเสียงเดิมของเขาก็เป็นเสียงนี้เลยนะครับ GPX Demon นะครับ 150 GR นะครับ ปลายท่อจะโผล่มาตรงนี้นะครับ เดิมนะครับไม่มีทะลวงนะครับ เพราะเสียงเนี่ยจะเดิมๆเลยนะครับดูล้อฝั่งนี้บ้างล้อหลัง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังนะครับแล้วก็ดูหน้าไมล์ไปด้วยนะครับหน้าปัดนะครับผมดูรอบนะครับ ขึ้นเรดไลน์สบายๆครับผม โอเค ไฟหน้าเขาสวยครับสำหรับ Demon GR นะครับนี่ฮะ สวยมากครับเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ เนี่ยฮะจะติดครบหมดนะครับสูงต่ำนะครับผมจะมีDaytime Running Light อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นขีดเส้นขีดนี้มานะครับแล้วก็ตรงแก้มข้างล่างนะครับ สวยครับ โอเคดูไฟท้ายครับ นี่ฮะติดครบหมดนะครับไม่มีดับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับดูให้ดีนะครับจะมีดับนะครับ GR นะครับชอบมีไฟท้ายดับฝั่งหนึ่งนะครับของผมติดเต็มนะครับคันนี้สมบูรณ์ครับผม สมบูรณ์เครื่องก็นิ่งครับ เทมาแล้วขี่ดีครับผม สำหรับคันนี้นะครับใครสนใจอยู่ครับ มาได้เลยครับผม GPX Demon 150 GR นะครับคันนี้เป็นSport Luxury Edition นะครับ นี่ครับ ติ๊กเกอร์ครบนะครับโอเคครับผม สำหรับ GPX Demon นะครับ ประมาณนี้ครับ